น้ำละละมา
ดูด้วยใช่ไหม เบิ่งเอาได้พิธีการทั้งทั้งหมอสูตรอะลูกหลานบอกหูจักอย่างได้เบิ่งได้มีต้อง
อ๋อ
อะไรยังไง
อ๋อมึงนั่งพื้นมาได้อ่ะ
อาก็เชิญเข้าสู่พิธีการเลยครับ
เอาไม้เอาไม้มาให้หมอเอาไม้มาให้เอาเลยโอเคโอเคเอา
เอาพอ บายใส่มือนะเออเออ
จับจับสายสิญจน์
ใบใส่มือ เราเอามือต่อยกันเตีย
โลโลโล
น่าการเลยบัด
เออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สักเกกาเมจรูเปจริติกาลตเตจันตลิเตวิมาเน ติเประเถจกาเมตลุวนาคาเนเตอวัตตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชาลคลาวิตเนยากากันทัพพนาคาอิตันตาตันเตเจยังมุนิวาจนังสาทโวเมตุนันตุธัมมตาวนากโลยัมทันตาธัมมตาวนากโลยัมทันตาธัมมตาวนากโลยัมทันตา
สาธุ
เทพบุตรเทพธิดาอินพรหมยมราชจตุลาทั้งสีทุกสิ่งพร้อมจักรวาลกับทั้งสถานเจ้าทีจงพร้อมกันมาชมเชยชื่นยินดีมังคลาสีอันวิเศษ วันนี้พระเจตเข้าสู่ราศีเป็นวันดีสุดขนาดอินทภาพพร้อมตียานทั้งหน้าวงขาดผูพร้อมอยู่สองร้อนอาทิตย์จรจันทร์ตะลึกอาคารเทพมหาชัย พุทธพระหักไปเป็นโยชน์ทุกเสาได้อุตมะโชคพร้อมลัคนา วันนี้ตามตำราว่าได้เลิกถือหน่วยถือว่าอุตมราชา อุตมาชัยยาอุตมเตถา วันนี้วันหลับอลำเลิศประเสริฐมงคล ตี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 ป้าปอนบวรวิเตตอาติเลเตโช ชัยมังคลาติเลกเนกสวัสดีไม่ตี จงมีแก่ท้าวพญาเตนะอำมาตย์ที่ฐานราชกุมารคนหลานเจ้าเด้อติดหมอตาลุกลุกมาแต่เมื่อผู้น้อยมาต่อยคุณต่อยงอควรหลานเจ้าเด้อติดหมอหน่อยลุกมาแต่เมืองหลวงมาต่อยคุณต่อยงอควรหลานเจ้าเด้อตีติดหมอลุกมาแต่เมืองป่ามาต่อยคุณต่อยงอควรหมอกะจาคาถาอันนี้คาถาตั้งแต่เขาหมอเท่าแต่โบราณเก็บใบย่อเพิ่นที่เอามา หมุนเจ้าแล้วเจ็บใบคุณเพิ่นที่เอามาคำเจ้าแล้ว น้ำเจ้าแก้วออกบ่อกินเย็นคอคอหากเป็นดีอีหลี เหมือนละตีอยู่ปากฟาดมีไฟตาหลวงหลายหัวควายหลายขับคอตั้งมาออกเนื่องนั้น คำตันแก้ววิเศษหมอแก้วเกิดจากเมือง คำเหลียง ไม่ไม่โพไซสีไว้ว่อนแก้วคนแก่กาม นั่นแม่นหูละนานคนหานนั่นแม่นข้าวสังคีบ ขีบมาแก้วเอิญเจ้าผู้ขวานมาเยอะขวนเอ้ยมาน้ำทางคนจ้องมาน้ำกองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและข้าวเหนียวกินนักกินน้ำอ้อยและน้ำตาลหมอเท่าเอิญจอยจอยขวัญเจ้าเต้ามามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญใน
มาเด้อ
และขวัญนอกขวัญขอบและขวัญข้างขวัญเอวบางคมเลี้ยวขวัญทองหน่อยและห้าวนมขวัญดำดูอาจขวัญปากตาดเจือนลาจาขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญขาแข้งมาเย่ขวัญเอ้ยให้เจ้ามา อยู่เตือบตังดอมแม่มารดาทั้งบิดาและเจ้าโคตรยาเจ้าโคตรโคตาขอให้เจ้ารักษาตนเจ้าตาตาตัวเท่าเถือลักภาพก็ข้าเตือนสัพพะนุภานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะตถาโสทีภาวัน
ครับผมครับผมสาธุ
ต้องเดี๋ยวผูกแขนให้
อ้าวมามามา
ควรนั่นได้อันสามสิบกว่าปีอยู่มา
สามสิบสามปี
สามสิบสามปี ให้มันขึ้นมาเด้
ครับผม
อมาอยู่บ้านอยู่ซองอยู่เงียนอยู่ซ่าน
ครับผม ได้แล้วสาธุสาธุหลาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปาตนีคุณคาเดตามข้ามผูกกันตายควรมาผูกเป็นป่วยควรอยู่ ผูกผู้เทพผู้เป็นผู้มีผูกที่ที่จะกระบัวเป็นตาราชาผูกแขนพญาพญาอยู่ไว้ตะเวลาเบื้องของไงผูกแขนไผ่ไปในพิเศษจีหลวงชยตูปะบ้างใช้มั่งขลังคนอยู่ผู้พังและประกาศคนที่ไปเล่นน้ำต้นตาไหลตัวก็มาตาเมื่อนี้วันนี้ว่ามาเย่คนเลยอายุมายุมันปันงามเขากวงอายุมายุมันปันอากาศศูนย์ตะวันยายเพียงต่อยาละหักแกหนึ่งรักแกได้คนยามนเหมือนตองยาละมองมันเผายาละต่อแกปีอายุร้อยปียาได้เบิดบุญอายุวันโนทุกขังพลัง
สาธุ
สาธุ อ่าตอนนี้ก็ ผูกคอต่อแขนนะครับ เฒ่าแก่ ผูกแขนให้ อดีตนักศึกษา นะครับ อ่าผูกแขนกันไปอวยพร
เอาฝากพ่อใหญ่
อายุดีมีแห้งวนกันไปเด้อ
พ่อหมอ
อ่า
ครับผม
เฒ่าแก่มาผูกทั้งพี่ก็มา
ครับผม
อยู่ดีอย่างจริงเด้อความเจ็บบ่ได้
นะครับ ให้อายุมั่นขวัญยืน
หายลูกหายไผ่หาย
ให้เป็นสิริมงคล
เออ
ลูกหลานผู้ไปทางไกล
แม่เด้อ
เฒ่าแก่ผู้อยู่
สุขังพลัง
นี่ตอนนี้ก็
ครับผมสาธุสาธุ
พี่น้องเฒ่าแก่
ครับผม
บ้านหินขาวเฮา ผูกคอต่อแขน ให้น้องนุ่งลูกหลาน ให้อ้ายซ้าย พวกผมนะครับซึ่งก็เป็น ลูกเป็นหลานบ้านหินขาวคือกัน มามือนี้ ได้รับความอบอุ่นใจ นะครับ
เอามา
ที่เห็นพ่อเห็นแม่ ให้การต้อนรับขับสู่มาเยี่ยม มายาม แล้วก็ มื้อนี้ที่สำคัญ พวกเขาได้จัดอาหาร เครื่องดื่ม ไว้มากินข้าวน้ำกันระหว่าง พี่น้องบ้านหินขาวทั้งหมดสุขูสุคน กับ ลูกหลานผู้มานะครับ ผูกคอต่อแขนแล้วก็ให้
เอาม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 า
อ่า มีโชค
เอาอยู่บ้านหลังไหน
ให้
เตี้ยใช้ทุ่งเตี้ย
ร่ำรวย
จำพี่ได้เตี้ย
อยู่ดีมีแห้ง
เอา
ถือเลขมืออื่น นะครับ
จ้าสาธุจ้าสาธุ
ผู้ผูกกายถือเลขมืออื่น
เออ
ผู้ถือผูกกายถือเลขมืออื่น ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
ผมสาธุ
ก็ให้ได้รางวัล รางวัลน้อยรางวัลใหญ่ก็ว่าไปนะครับ ผู้ดังทั้งหลังบ่ผูกหยังกะให้ถือ ขันซื้อ ผู้ว่าซื้อกะ
สาธุครับ
ให้ถือ อ่าอ่าจังสันแบบเออ
ไอไอ
อ่าผูมาผูก ผู้ดังนี้ก็ผูกอ่าผูกผูกผู้ดังนี้ก็
เดี๋ยวจะเอาเอ๊ะพาอยู่ใส่วะ
อ่าประธานยงว่าอย่างประธานยง
เอามามา
อ่าสาธุมาเอ้ย ลืมมักหยังก็ซื้อเอา